และเรามาถึงแล้วเราก็ต้องข้ามถนนครับ
ไม่ได้เพราะว่านี้ต้องเดินผ่านทราย
เด็กๆก็ต้องจับมือผู้ใหญ่นะฮะ
จับมือผู้ใหญ่
ใช่ฮะ นะฮะ ไปข้ามถนนตอนนี้เขายังไม่ปิดนะฮะ เพราะว่ายังไม่ใช่เทศกาล ซึ่งถ้าเกิดเทศกาลนี้เห็นข่าวแว่วๆมาว่าที่นี่จะปิดถนนเล่นเลยครับ ไปครับ เราเลือก เต็นท์ไหนดี เอาเต็นท์ไหน
เดี๋ยวนะ
เอาไหนดี ลองเดินไปดูกันครับว่าเป็นไงครับ
นี่นะเขียว
ได้
เจ็ดเรียว
เลือกเต็นท์ไหน เต็นท์นี่เหรอ ตรงนี้เลยปะหรือยังไง ตรงนี้ได้ไหม นี่นะ โอเค ครับบรรยากาศ ของที่นี่ ไป นั่งก่อนเลย
ขอโทษด้วยนะ
โอ้ มีหมาเหรอ
โอเคขอโทษจ้าหมานอนอยู่ข้างใต้
อ๋อ I am sorry
มันเย็นไง ข้าวมือ
ว้าว ถึงเวลาที่ต้อง เล่น
สาย
เล่นทรายถึงเวลาแล้ว
นั่งเล่นตรงนี้แหละ
ไหนพาวเป็นไร ทรายเข้าเท้าเหรอ เออ
ถอดรองเท้าเล่น
เออถอดรองเท้าเลยเห็นไหม
ถอดรองเท้าเลย
ถอดรองเท้าใช้เท้าเหยียบทราย
เลอะทีเดียวพาวเดี๋ยวค่อยเช็ดออก
พาวเดินเดินเดินไปเหยียบน้ำไหม เดินไปเล่นน้ำไหม เดินไหม ไม่เหรอทำไมอ่ะ
เหมือนเมื่อวาน
ทำไมอ่ะเมื่อวานก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวเดินไปเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากินข้าวไง ฮะ เอาไหม เอาไหมเอาไหม
นั่งเล่นทรายแหละ
<laughs>
เมื่อกี้เพิ่งขอออก
เออ นะฮะระหว่างรออาหารครับ จริงๆรอคนมารับออเดอร์ด้วยซ้ำ
เท่าไหร่จ๊ะ
<laughs> พาว โอเคชุดตักทราย
เอาตักทรายไหมตักทรายด้วยชุดตักทรายอะไรพาวเนี่ยชุดตักทราย
ชุดตักทรายไหมไหนพาวพาวพาว อันไหน
กระถางเขียวอ่ะ
เท่าไหร่นะ
เท่ากัน
เท่ากัน
อ่ะ 100อันละ 100น่ะ
อ่ะ เอาอันไหน
แต่ว่าจะเอา bubble หรือว่าจะเอาอะไร
ไม่เอาเอาตักทรายดีกว่าคลาสสิก
ตักทรายนั่นแหละ อันนี้เหรอ หรือว่าเอาเป็นรถ เอาเป็นรถหรือเอาเป็นอะไร
เอาไง พาวพาวอันไหน
เออเลือกเอาเลยเอาที่อยากได้น่ะ
เอาชุดตักทรายธรรมดาไหม
ชุดตักทรายหรือว่าเอารถ
อ่าโอเค
เอารถ
เลือกแล้วว่าจะเอาอันนี้
เอารถ จ่ายตังค์จ้า
โอเคฮะ ก็เลย
พาวจ่าย
ไปพาว
พาว
ให้พี่ค่ะ
ให้พี่ค่ะ
ให้พี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาแล้วไปแกะ
แกะ แกะยัง
ได้อาวุธเรียบร้อย อาวุธครบมือ
ไม่ต้องใช้ไม้จิ้มแล้ว
อ่า
ขอพี่ตัดให้หน่อย พี่มีกรรไกรไหม
ตัดตัดให้หน่อยครับ
น้องมีกรรไกรไหมจ๊ะ
โอเค
แกะได้ปะ
ลองดู
ให้พี่เขาตัดให้
เนี่ยให้พี่เขาตัดให้ แกะลองดูใช้เลย
นะฮะ ต้องใช้เลย โอเค
ไก่โอ๊ตด้วยนะ
พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว เอาไม่ได้ครับ
โอเคได้ละโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
จัดการให้เรียบ
พาว
โอเคขอบคุณค่ะ พาวรับไปเลย
อ้าวรับโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ว้าว
มาค่ะ
ได้ของเล่นแล้ว
ไหน
สบายใจ
ยังไงต่อ
นั่งเล่น
ได้มีอะไรทำ
นั่งแบบว่าไม่นั่งแบบนั่งอ่ะ
ได้มีอะไรทำเออก็นั่งยองแหละเอามุดเอารองเท้าไปทำ
ยองอ่ะ ได้แล้ว
มาใกล้
กระดาษ ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกเออวางไว้ตรงนั้นแหละเออเผื่อ
นั่งรองเท้า
ไหนได้อาวุธมาเรียบร้อย
เออ ไม่เมื่อย
ไปฮะ
กระโปรงปิว
เดินอ้อมนิดนึง ไหนดูครับ ไหนเล่นไง ไหน
นั่งนี่
ครับ
มี
อ๋อโอเคโอเค ไง อ่า ต้องมี เออ ยังไงต่อ สนุกไหม อันนี้เหรอ
หลัก
สวยมากไหน
ไม่ อยู่มีบัวอยู่ข้างหน้า
ไหนขอดูใกล้ๆอีกรอบนี้
49/16
สวยไหมไหนไหนไหนโอ้ยสวยมาก
49/16 เออมึงก็ออกมาเลยเหรอเนี่ย เออ
ว้าว
เออมึงเปิด ประตูรั้วล็อกปะ
สนุกเขาละฮะ
เออมึงเปิดประตูเข้าไปแล้ววางไว้ตรงมอเตอร์ไซค์ก็ได้เดี๋ยวกูโทรบอกพ่อเอง
โอ้ลมแรงมาก
thank you thank you นะเว้ยแกขอบคุณมากค่ะร้อนไหม
บรรยากาศอย่างชิลฮะ
หญิง เล่นน้ำไหมเนี่ย
ไหน อุ้ยนี่คืออะไรเหรอ
หอย
หอยเหรอ
สุดแล้วอะ พี่ว่าพี่จะซื้อมา
หอยอะไรก็ไม่รู้
หอยอะไรไม่รู้เหรอ
จะเป็นอันนั้นเหรอ อะไร
แล้ว
กันเสือก
แล้วสวยไหม สวยใช่ไหม สวยนะ
อันนี้ใส่ความสุดแล้วนะ
ก็เห็นอยู่นะ
โอ้โห ไงต่อ โอ้ยเจออีกแล้ว ไหนไหนไหนขอดูข้างหลังรถกระบะหน่อยว่ามี หอยเยอะไหม ว้าวหอยเยอะมากแล้วอันไหนอะอย่างพาวว่าอันไหนสวยสุด ไหน อันนี้เหรอ ไหนโชว์หน่อยดิอันไหนสวยสุด นี่เหรอ โอ้ สวยจริงๆด้วย ไปพาว
ไปมาระวังกระโปรงเปียกนะ
ไหน
ไม่ลงไปตรงกระโปรง
ไหน ไปไปไป ไป อันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
หาหอย
หาหอยที่ริมน้ำเลยไหม ริมทะเลนะ ไป ไหน ยังไม่ถึงน้ำไปเดินไปก่อนเดินไปก่อน เฮ้ยเจอหอยก่อนเหรอ ว้าวโอ้ยหอยนี้ยังไม่สวยเท่าริมน้ำนะ มีแวะระหว่างทางเหรอโอ้ยไม่เอาอันนั้นไม่ใช่อ่ะเออวางไป มาไม่ต้องมองไม่ต้องสนใจอะไรแล้วไปริมน้ำเลยดีกว่าไปเดินตามมาเดินตามมา ไหน เดินมาอีกโอ้ยต้องแวะตลอดเลยเหรอ ไหน โอ้เก็บได้หลายหลายหลายตัวเลยนะ หลายตัวเลย โอ้โหเก็บไม่หยุดเก็บไม่หยุด เก็บไม่หยุดไป ตรงไปดูริมน้ำก่อนไหมอยากได้ทรายเปียกๆอ่ะ ว้าว ไหน โอ้โห เก็บไม่หยุดเลยฮะ ไปไหม ไปไปไปยังไม่ถึงทะเลนะ เอาไงโอเค มาตรงนี้ดีกว่านี่นี่นี่ลงมานี่เลยให้ใกล้ๆกับน้ำเลยไหมไหนๆก็มาทะเลแล้วเราต้องมา <laughs> ไหน โอ้โห นี่ก็ก้มเก็บไม่พักเลยไหน โอ้โหเยอะเลย ไป ยัง ยังไม่ไปอีก <laughs> โอ้โห นี่คือ ติดตาม น้องพาว ตามติดชีวิตเก็บหอย <laughs> นี่ฮะ จะบอกว่าเราได้รถบรรทุกมาแล้วเราก็ต้อง ขนหอย ว้าวเยอะเลยไหนไหนอีก ไหนอีก สุดยอดไปเลย ไหน
ระวังหอย ระวังมีมันระวังมีหอยที่มันปูด้วยนะ
หอยอะไรนะ
หอยที่มีปูอยู่ข้างใน
อ๋อหอยที่มีปูด้วยใช่ใช่ใช่ เราจะไม่ยุ่งกับน้องปูเนาะถูกไหม เออเราจะไม่ยุ่งกับน้องปูนะ
ถ้าหยิบหอยของปูขึ้นมาล่ะ แย่แน่
ใช่ เราหยิบหอยของปูขึ้นมานี่แย่เลย
เจอหอยจะเก็บทรายแทน
โอ้ทรายเยอะใช่ไหมคือในหอยมีแต่ทรายใช่ไหม <laughs>
เยอะไหม
เยอะอุ้ยยังเหลือตั้งเยอะ เยอะนะแต่ว่ารถเยอะใหญ่กว่าถูกไหม เราต้องหา เขาเรียกว่า หาทรัพยากรหอยให้ได้เยอะๆให้เต็มคันไปเลยโอเคไหม
ทำไมถึงไว้ว่าสีลุงได้ไงอะ
ไม่รู้วางไว้ โอเค เป็นไงมั่ง เยอะไหม
ดูสิ
ยัง เออโหนี่เขาเรียกว่าพาวรถต้องไปแบบต้องไปโดนน้ำใช่ไหมต้องแบบไปกวักกวักดินแบบเขาเรียกว่ากัก <laughs> กวักทราย
ถือให้หน่อยได้ไหม
ไหนถือได้อะ ไปต้องนี่พาว พาว ทะเลลอย <laughs> เอาไงไงต่อ ไปจะไปไหนก็ไปได้หมดอะตามติดชีวิตนะเห็นไหมพาวพาวเห็นน้ำไหม เออต้องไปตักนี่ไงพาวเห็นจุดขาวๆไหม ขาวๆเต็มเลยเต็มเต็มแบบเต็มแถวน้ำเลยอ่ะ
ขาวขาวคือ
นู่นนู่นนู่นไงนั่นไงเห็นปะ มีแต่หอยใหญ่ๆเอาไงอ่ะ โอ้โห เก็บแบบ professional เก็บแบบโอ้โห นี่คือตาเหี่ยว แม่สาวตาเหี่ยว เจอเป็นเก็บเจอเป็นเก็บโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แล้วไง โอ้โหอ่ะแล้วเราเริ่ม
ไม่อยากเอาหอยที่มันมีเปียกๆ
โอ้นี่ไงเห็นไหมตรงนี้สวยๆหมดเลย ก็ไม่อุ้ย โอ้ยอันนี้หอยแบบใหญ่มากเลยไหม มีเขาเรียกว่ามีเปลือกทั้งสองด้าน จากปกติมีแค่เศษหอยใช่ไหม ยังไงต่อ เราไง ว้าวนี่มันค่อยท้าทายเก็บหอยแบบ ทะเลจะ ซัดเข้ามาแล้วโอ้โห เป็นไงบ้าง เอาแล้วเอาแล้วนี่คือค่อยสมกับที่รอคอยหน่อยมาเก็บหอยที่ริมทะเลพัทยา <laughs> วันสงกรานต์ชุดนี้โอ้โห สีนี้แสบมากเลยฮะ ว้าว ไม่ต้องห่วงครับ คลิปนี้ตามติดชีวิตน้องพาวกันครับ นั่นแหละยาวๆเลย เป็นไงบ้าง เว้ย <laughs> โอ้โห สุดยอด อุ้ยสุดยอดไปเลยใส่รองเท้าก่อนนะใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวรองเท้าปลิวเดี๋ยวรองเท้าปลิวใส่ไว้ก่อน ไง โอ้โห ถึงจะโดนน้ำทะเลสาดก็บ่ยั่นนะครับน้องๆว้าว ไงอุ้ย อันใหญ่มาก หินใช่ไหม
ว่ามันหรือไม่ใช่หอย
เออไม่ใช่หอยใช่ไหมมันน่าจะเป็นหินนะ
รู้อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่รู้อย่าไปใกล้นะ โอเค
อาจจะเป็นฉลามก็ได้
<laughs> ไหน โอ้โห ลมแรงมาก
ใช่ไหมดูสิ
ไหน โอ้โหเยอะแล้วนะ เหนื่อยยัง กลับไปกินข้าว <laughs> พาวกลับไปกินข้าวกันไหม เอาไง เอาไงฮะ อ๋ออุ้ยอุ้ย หอยร่วง เอาแล้วรถบรรทุกต้องทำการเก็บหอยคืนรถบรรทุกแล้ว โอเค โอเค ระวังเปียกด้วยนะ เอายังไง ใช้วิธีไหนดีจะทำให้เก็บหอยได้ครบแล้วก็ไม่เปียกด้วย
อุ้ยนี่สวย
อุ้ยสวยมาก อ่ะโห เยอะมากเลยอ่ะหอยที่ร่วงไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา น้องเผาทำได้เสมอ ไปฮะ นี่บรรยากาศโอ้โห คุ้มค่าแก่การพามาทะเลมากเลยฮะ <laughs> การมาทะเลเนี่ยวิธีการมาที่ดีที่สุดก็คือต้องมาแล้วก็ต้องเล่นน้ำนะครับนี่แหละ ถึงจะไม่เล่นน้ำโดยตรงแต่ก็มีแบบอ้อมๆนิดนึงนะฮะ เป็นไงบ้างโอ้ยเก็บได้เยอะนะโอ้โหจากที่หล่นตะกี้เราเก็บมาครบแล้วใช่ไหมครบยัง ครบยัง ครบแล้วโอ้โห
เราอยู่ตรงนี้ได้ไหมเราไปเก็บที่อื่นจับให้หน่อยได้ไหม
หิวข้าว โอ้ย จับให้เหรอต้องจับให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันหล่นอีก
โอ้โหเดี๋ยวมันหล่นใช่ไหม โอเค
จับให้หน่อยได้ไหม
โอเค เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ไม่ให้หล่นหรอก ไง ไงต่อ เอาไงต่อว้าวนี่คือเป็นการ หาหอยในน้ำเลยดีกว่า advance ขึ้น ไงครับ คืออยากจะบอกว่าเด็กๆธรรมดาทำไม่ได้นะฮะนี่อวยไส้แตกครับผม ไหน
เอาหินแปลกประหลาดมาก
โอ้ยแปลกประหลาดเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห พร้อมยัง พร้อมไปกินข้าวยัง <laughs> ยัง ไปกินข้าวยังกินข้าวเถอะ
ไม่ เราจะหาหอยให้เสร็จก่อน
เดี๋ยว
ก็จับรถบรรทุกให้หน่อย
<laughs> นี่อ่ะดูให้เห็นไหมตะกี้ไม่จับก็รถไม่เป็นไรเห็นไหม
เดี๋ยวว่าวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอเคโอเคได้วางเนี่ยเดี๋ยวเฝ้าให้ รถบรรทุกอยู่นี่นะ ไหน โอเค โอ้ โอ้โห เอาไงดี อยู่นานนี้เริ่มหน้ามืดแล้วนะ โอ้โห ลมก็แรงซะเหลือเกิน ยังไงพาว ยังไม่ยอมแพ้เหรอ นี่จะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> จะเป็นลมแล้วนะ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบฟิตมากเลยนะฮะขนาดเรายังทนแดดทนร้อนแทบไม่ไหวแต่เด็กคนนี้คือ Amazing สุดๆโอ้โหเก็บหอยนี่คือ พร้อมยัง <laughs> ยังยังอีก เอาไง พาว หิวข้าวแล้ว ไปกลับไปกินข้าวดีกว่า <laughs> ยังอีกฮะดูทางหน้าติดลม อันนี้คือความพลาดของผมหรือเปล่าที่ชวนให้มาเก็บหอยที่ริมทะเล ไป โอ้ยนี่ไงพาว มามีทักตามแล้วไปว่าไปพักก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวมามีว่านะ
มีเยอะ
อุ้ยเยอะมากใช่ มาแดดมันแรงเดี๋ยวเราก็ต้องพักผ่อนบ้างเข้าใจไหม โอเคไหมไป เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บหอยอีกรอบรอบนี้เก็บเกือบเต็มรอบหน้ามาเก็บใหม่โอเคไหม ไป ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปกินข้าวกันแล้วกัน ไปเจอกันที่ซุ้มอาหารครับ
อ๋อเขาไม่กับข้าวหรือว่าเขากินแล้ว
กลับมาโอ้สุดยอดกลับมานึกว่าเรามีของกินแล้วยังต้องรออีก ไหนกินโชว์สิ ว้าวอร่อยไหม หิวไหมหิวไหมหิวไหม หิวใช่ไหมโอ้ อร่อยเพราะหิวใช่ไหม ไหนพาว่าอะไรนะอยู่นี่ของเยอะไหม
ที่ร้านนี้มีทุกอย่างเลย
หรอ
มีทุกอย่างเลยเหรอ
มีทั้งทรายมีทั้งนกมีทั้งอาหารมีทั้งของเล่น
โอ้โห ชอบอะไรที่สุด
อ๋อ
มีทั้งแว่น
โอ้โหอะไรอีก
ทั้งแว่นด้วย
มีทุกอย่างเลย มีหมาด้วย
มีหมาด้วย
แต่ไม่รู้ว่ามีแมวหรือไม่มีแมว
อ๋อเออยังไม่เห็นแมวใช่ไหม
ไม่เอาหรอก
อ่ะ
เดี๋ยวน้องมาเสิร์ฟ
อันนี้เยอะเหมือนกัน
เยอะมาก
เยอะจริง
เยอะจริงอันนี้กลางนะเนี่ย
โอ้โหมาแล้วอันนี้คือข้าวผัดไซกลาง
เออ
ข้าวผัดปูไซกลาง
กิฟตักอ่ะกิฟเอาเลยกิฟรีบเอาก่อนก็ได้
เหมือน เหมือนไซส์ใหญ่
<laughs> ข้าวผัดปูไซกลาง อืม
กิฟตักก่อน
จัดจัดหนักจัดเต็มมากฮะมาอย่างแรกแล้ว หลังจากที่รอคอยมาเนิ่นนาน
ไงเพราะเขามาสองโต๊ะไอ้มา
โอเค
เอาเหรอจ้ะ
สองโต๊ะเลยไง
ไอ้ข้าวสวยไม่เอาแล้วนะอันนี้ได้จานใหญ่จานหยิบ
อ้าวข้าวสวย
ข้าวสวยไม่เอาละเอาแค่นี้เอาข้าวผัด
ไปสั่ง cancel ข้าวสวย
โอเค
ข้าวสวยไม่เอาละก็บอกอาจารย์บอกเลย
ของเยอะมากนี่ไง
จ้า
หนูข้าว
มาจากอะไรตรง
ข้าว
หมูย่าง
ไหนนี่
หมูย่างด้วยโอ้โห
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ข้างบนค่ะกว่าจะวกลงมาได้เห็นไหมรถมันติด
อื
อ๋อร้านอยู่ข้างบน
ม
ข้าวอ่ะอุ้ยส้มตำก็จานใหญ่ดีเหมือนจานใหญ่ไง
ใช่ใช่เหมือน
ตอนแรกนึกว่าจานเล็กเหมือนอยู่กรุงเทพอ่ะใช่ไหมคะ
เออ อร่อยดี
ก็เลยสั่งส้มตำมาสักสามจาน
หายร้อนแล้ว
ใส่ตำแพง
หายร้อนแล้ว
โอเคกินกินเยอะๆเลยนะทีเนี้ย
หายแล้วแล้วกินข้าวก่อนต้องกินข้าวก่อน หายร้อนแล้วก็ต้องกินข้าวก่อน นี่เขาทำอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ
ข้าวหมูย่างอร่อย
ทำไมต้องอร่อยเหรอ
ไม่คาดหวังแต่อร่อย
ไม่ใช่เพราะหิวนะ
ไม่นะ ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ขนาดนั้น นะฮะเรากินเสร็จกันเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลาที่ เราต้อง กลับกรุงเทพกันแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ รบกวนเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ